เอานมเม็ดของขามมาเอานมเม็ดของขามมา เอาให้ขามนมเม็ดของขาม
อ่ะนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวเปิดให้ไงเป็นคนดีสินั่งลง
แม่ปล่อย
โอ๊ยไปแล้ว โอ้ ไม่ชอบขามจะเปิดเองขามโตแล้ว แม่อย่ามายุ่ง แม่อย่ามายุ่งนะ
โอ้โห
เปิดข้างๆก็ได้
อินดี้เหลือเกินพระคุณ
นั่งแล้ว
ของโปรดของพี่ อย่ามาห้าม พี่กินเองได้ ไม่ต้องพี่โตแล้วไม่ต้องให้ใครมาป้อน เข้าใจไหมแม่ เข้าใจไหมนะ
โตแล้วเปิดขนมกินเองก็ได้ใช่ไหม หลาย อ้วนหลายอ่ะอ้วนหลายอ่ะ อืม
พี่โตแล้วเข้าใจไหมพี่โตแล้ว
ไม่ป้อน ป้อนนะ ขามไม่ซนแบบนี้สิลูก โอ้โหอ่ะ ห่วงด้วยนะมีห่วงมีห่วง มีห่วง
ก็แม่ชอบห้ามพี่ให้พี่กินทีละนิดเดียว
อือหือ ก็มันจะอ้วนไงลูก
น้ำชื้นออกมา
เห็นไหมเนี่ยห่วงอ่ะดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ถามลูก
ไม่เอานะลูก นางรู้หรอกอันไหนกินได้มันกินนางฉลาดมาก วันนี้แม่ซื้อแอปเปิลมาให้กินนะวันนี้แอปเปิลนะวันนี้โอเคป่ะโอเคไหม พี่โอเคเปล่ากับแอปเปิลพี่โอเคเปล่า กินอย่างเดียวเลย
ดูท่าหมา ดูภาพหมานอน พับเพียบกินเชียร์
อืม
เฮ้ยทำไมมีพุงอะลูก
อืม
ส่วนนี้เขาเรียกว่าพุงหรือเปล่า
อ้วนไงนะ
เนี่ย
อ้วนไงนะ
อันนี้เขาเรียกว่าพุงหรือเปล่า นะซูม <laughs> นะอย่ามาซูมพุงพี
ลูกหูลูกลูกหูลูกลูกหูลูกของแม่
่ พี่ พี่เป็นหมา smart
พ่อคุณลูก
พี่เป็นหมาเท่นะอย่ามาซูม
พ่อคุณลูกของแม่ไง พ่อคุณลูกเป็นพ่อคุณลูกของแม่ไง
แม่ไม่ต้องมาเล่นมุกนี้ แม่รู้ว่าพี่ทำหูลู่ใส่
อืม
แม่รู้ว่าพี่แพ้การเกาจากของแม่
อืมรักแม่ไง
พี่ต้องเผลอหูลู่ใส่ตลอดตลอด
อืมไม่รู้ว่าพี่รักแม่ไงพี่รักแม่หรอก
แม่อย่ามาใช้มุกนี้กับพี่นะ พี่ไม่ยอมแม่หรอก
อืมอืม
ไหน แยกเคี้ยวสิ
ไม่แยกหรอกเขารักกัน
ไม่แน่จริงนี่นะ
อ่ะหอมชื่นหน่อย
ไม่แน่จริงนี่นะ
เอ๋
เบื่อหน้าหนี
แม่ไม่ได้แต่งหน้าแม่ซูมไม่ใช่ขาไม่ชอบใช่ไหม อยู่ ห่วง เนี่ย
โอ้ยเนาะ
ก็จะแกะออกให้ไงลูก ขามบอกว่าขามแกะเองได้แม่ไม่ต้องแม่อย่ายุ่ง
ขามโตแล้วแม่ขามโตแล้ว
อืม
ขามเป็นตัวของตัวเองขอขามโตแล้ว
อืมอืมอินดี้ ก็ให้กินกันอยู่ก็ไม่ได้งกขนาดนั้นลูกก็กินตามน้ำหนักตัวหนูไง มาดูดิ
ไม่แม่ไม่ได้ให้ตามน้ำหนักตัว โอ้ตาย
ช้ากรอกเลยกรอกเข้าปากเลยดิตา มันช้ามันไม่ทันใจ
กินได้ทีละเม็ด ไม่ทันใจเลยกรอกไปเลยดีกว่าเหรอ
เออ
โอ้ยพี่ขาม
ร้ายกาจอ่ะ นี่แม่มีแอปเปิลนะวันนี้แอปเปิลนะลูก
เปิ้ลเลยล่ะแอบกินเงาะยายแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นเศษเปลือกไหม
โอ้โหร้ายกาจ
หมาขโมยเงาะมากินเนี่ย ลำไยอีกต่างหากโอ้ตาย
นี่นะ แอปเปิลนะของโปรดพี่ขามจำได้แอปเปิลไงเดี๋ยวแม่ปอกให้กิน นี่ไงแอปเปิลของโปรด
อะไรนะแม่
โอ้โห
แอปเปิ้ลเหรอแม่อะไรนะแม่
โอ้โหโอ้โห
พี่ขอแม่
โอ้โหโอ้โห
แม่ปอกแอปเปิ้ลให้พี่กินหน่อย
แม่รู้ว่าพี่ชอบเนี่ยว่าเดี๋ยวว่าเจอว่าเจอเจอแม่เอามาแม่เอามา
แม่เอามาให้พี่พี่กินเองได้
เดี๋ยวปอกก่อนปอกก่อนลูกมันโอ้โห
พี่กินเองได้
โอ้โห
พี่อยากมี moment กัดทั้งลูกแม่
ไม่เอาเปลือกมันเป็นอันนั้นหรือเปล่าลูกไม่เอามาปอกก่อนปอกเปลือก
ขอหน่อยแม่ขอหน่อยแม่ขอ พี่ขอพี่ขอ
ปอกเปลือกทิ้งก่อนโอเคป่ะโอเคใจเย็นใจเย็น
พี่ขอ
อ่ะใจเย็นอ่ะไปปอกให้แล้วไปปอกให้แล้วแม่ อ่ะนี่นี่นี่ ชอบชอบ เออชอบรู้ชอบ ชอบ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  หอมไหมมันหอมมันหอมแม่ไม่ทันใจกัดแม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะทิ้งแล้วเหรอนมแพะไม่สนใจแล้วเหรอ
นมแพะไม่สนแล้วชอบแอปเปิ้ลไงเดี๋ยวเอามีดก่อนมีดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะรอนะรอนะว้าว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 
และแอปเปิลนี่ทิ้งเลยเหรอ ว้าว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 
ว้าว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 
ว้าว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 ขอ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 ว้าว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 ขอกินขอกินขอกินขอกัดเอง
ได้แล้ว ขอ เดี๋ยวเดี๋ยวปอกกันเดี๋ยวปอกให้กินใจเย็นไม่เอานั่งลง เป็นคนดีเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกต้องใจเย็นดิลูกเดี๋ยว
พี่กินเองได้แล้วแม่แม่ไม่ทันแล้วแหละ
ไม่ทันแล้วไงเดี๋ยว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 เอามีดก่อนมีดก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ยแม่ไปเอามีดแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวใจเย็นใจเย็น อ่ะฝากนะกับฝากนะก่อนฝากนะฝากนะก่อน โอ้ย
แม่ต้องให้พี่แล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปอกให้ไงลูกเปลือกมันไม่ได้ลูกกินเปลือกไม่ได้ ขาไม่เอาสิลูก ขามาขา หนูต้องเป็นเด็กเรียบร้อยสิลูกหนูไปทำอย่างนี้ ไม่ทันใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปอกให้แป๊บเดียวอุ้ยแย่งจริงนะเนี่ยไม่เอาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เห็นไหมเอาเปลือกละอู้
โอ้ไม่ทัน
เปลือกเอาก่อนเปลือกก่อนเปลือกก่อน โอ้โหใจร้อนอ่ะ โอ้ใจร้อนมากอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โหอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทันละเอาไปเอาไป
เอาไปล้างสิ แล้วก็ให้นางกินทั้งเปลือก
อ่ะไปละ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ทันละ
อ๋อแกะเปลือกเป็น อู้ แม่นี่ไม่รู้อะไร
ไปละไปละ
ขอ
ขอละ
แม่ไม่ทันแล้วแหละ
ไม่ทันละ
พี่อยากมีโมเมนต์กินแอปเปิลด้วยตัวของตัวเอง พี่มีไอดอลมาจาก จากใคร
อืมจากใคร
จากตัวเองนี่แหละ
ปอกเปิงไม่ได้ปอกละ เฮ้ย ลูกแม่เนี่ย มีอะไรบ้างที่พี่ไม่ชอบอ่ะหืม ก็มีแหละ
ไก่แม่ ตอนนี้พี่ไม่ชอบไก่
แม่ เบื่อพี่พี่เบื่ออกไก่ต้ม
พี่
ยายต้มให้พี่กินบ่อยมาก แม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม แม่อย่าสั่ง
ยายเปลี่ยนแล้วนะ จากอกไก่ต้มมาเป็นอกไก่ทอด <laughs> อกไก่ย่างก็มีนะลูก
พี่พี่เบื่ออกไก่ ตอนนั้นอันนั้นตอนนั้นปลาใช่ไหม ปลาต้ม พี่เบื่อปลาต้ม ยายก็เวียนแต่ปลาอยู่นั่นแหละพอปลาก็ปลาตลอดเลย
ใช่แต่พี่ อ่ะไม่สนใจ ตอนนี้แม่จะพูดอะไรกับนาก็พูดไป
อินดี้
พี่ไม่สนใจ
พี่ได้ของโปรดพี่แล้ว
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ โอ
อืม้
ยพ่อมังสวิรัติ
อืม
โอ้ย เปลี่ยนจากตัวเองเป็นนกเป็นหนูซะแล้ว หนูเป็นหมานะลูก ขาม
เจ็บหมดเลยอ่ะลูกทำแม่เจ็บหมดเลยอ่ะแม่จะบอกให้ลูกกินดีๆอ่ะลูกไม่ชอบอ่ะ โอ้พี่กระโจนเอากระโจนเอารู้ไหมว่าพี่อะร่างใหญ่ พี่ร่างใหญ่ดูดิแม่เป็นรอยหมดเลยดิโอ้
อืม พี่กินแอปเปิ้ล พี่พี่กินแอปเปิ้ลกับขามไหมครับ พี่พี่ครับ
มันกำลังกินนะแม่นะ
นางฟินมากเลย
อืมแม่มือไม่สนใจละ
ถ้าพี่พี่ชอบคลิป มะขามแอบกินแอปเปิ้ลแบบนี้ ฝากพี่พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขามด้วยนะ พี่พี่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาน้ำมดลงคลิป พี่พี่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม วันนี้ขามขอกินโชว์เท่านี้ก่อนนะครับ ซูม ซูมหมา จะหมดลูกแล้ว <laughs> สั่ง
นะอย่ามาซูซีกำลังแซ่บ กำ แซ่บเลยแม่ เมื่อกี้ก็กรอก กรอกกรอกเข้าไป
อืม
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
แม่ห้ามแง้มไปอยู่กับยายเลย
หมดแล้วก็ไปเข้าบ้าน
อืม ถามเอาอะไรเอ่ย เอาอะไรเอ่ยฮะเอาอะไรเอาใจเย็นดี ง้อเหรอของแม่
แทบจะสิงตู้เย็นเข้าไปแล้ว
ไม่เอาลูกใจเย็นโอ้เดี๋ยวแม่เอาน้ำเข้าตู้เย็นก่อน ไปไปไป เร็วเร็ว แม่จะปิดตู้เย็นแล้วเร็วเร็วเลยอือหือดูหูลูกโอ้โหลูกโอ้โห หูหายก็หูหายก็หูโอ้ยดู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  ทำไม่ไหนไอ้ไอ้ทำมือทำมือกันไม่เอาเป็นเด็กดีสิ ลงลง อะไรอะไร ไม่เอาลูกปากมือ เอาอย่างหนูถึงจะ ว้ายปิดตู้เย็นให้
ขามจะไปทิ้งให้แม่
ไอ้ยะ ไอ้ยะ